โอเคนะครับผมก่อนอื่นก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง F fish ปลาสาระมีอยู่จริงนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดในหัวข้อของวิธีการดูรหัส WiFi ของบ้านตัวเองนะครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นการไปขโมยรหัส WiFi บ้านคนอื่นนะ หมายถึงว่ากรณีที่ญาติของเรามาที่บ้านของเราอะครับ แต่ว่าเราดันจำรหัส WiFi ไม่ได้ ทั้งที่โทรศัพท์ของเรานั้นก็เป็นการเชื่อมต่อกันทุกวันอยู่แล้วนะ คือมันลิงก์กันอัตโนมัตินะจนถ้าเกิดว่าเราไม่ได้กดล็อกอินทุกวันนะเราก็ลืมกันได้นะครับ และวิธีวันนี้ไม่ยากครับ เป็นวิธีการง่ายๆ ที่จะมาดูรหัส WiFi ที่เราทำการเชื่อมต่ออยู่แล้วนะ อันดับแรกก็ให้ทุกคนนะครับหยิบโทรศัพท์เครื่องที่มันเชื่อมต่อ WiFi อยู่แล้วนะ หยิบขึ้นมานะครับ เปิดเครื่องให้เรียบร้อยแล้วก็ปลดล็อกหน้าจอโทรศัพท์นะครับ หลังจากนั้นก็มาที่การตั้งค่านะครับผม กดเข้าไปที่การตั้งค่าโทรศัพท์ของเพื่อนๆนะครับจากนั้นมาที่ WiFi ที่มันทำการเชื่อมต่ออยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะ WiFi ที่ผมทำการเชื่อมต่ออยู่แล้วจะเป็นนี่ครับ เอ็น เอฟ Happy House ห้า จี ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ กดเข้าไปเลยครับ หนึ่งครั้งเนาะ จากนั้นมันจะขึ้นคำว่า เอ็น เอฟ Happy House ห้า จี แล้วก็เป็นทำการเชื่อมต่ออยู่แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกดปุ่มนี้นะครับปุ่มด้านหลังของ WiFi ที่เราทำการเชื่อมต่ออยู่นะครับ ที่มันเป็นรูปสามเหลี่ยมสามอัน แล้วก็ขีดสามขีดมุมด้านล่างขวานะครับ กดจิ้มไปเลยทีนึงนะครับ หลังจากนั้นมันจะขึ้นเอ่อเป็นรหัสของ คิว อาร์ Code ขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆทำการแคปหน้าจอนะครับ ในส่วนนี้ผมจะทำการแคปหน้าจอนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอเค ผมทำการแคปหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็จริงๆไอ้รหัส คิว อาร์ Code เมื่อตะกี้นี้นะเพื่อนๆสามารถยื่นไปให้ญาติๆเนี่ยสแกนได้เลยนะ มันก็จะเป็นเด้งรหัสผ่านขึ้นมานะครับ แล้วก็กดล็อกอินได้อย่างสบายใจเฉิบเลย เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยบางคนอาจจะไม่มีโทรศัพท์อีกเครื่องหรืออะไรยังไงเนี่ย แต่ว่าเราอยากรู้รหัสเนาะ ก็ให้ทุกคนไปที่ ไลน์ นะครับ แล้วก็กดสแกน คิว อาร์ Code แบบปกตินั่นแหละนะ ทุกคนก็น่าจะพอรู้กันอยู่แล้วนะครับ เอาเป็นว่าผมจะบอกสำหรับคนที่ไม่รู้อะไรแล้วกัน ก็คือเข้ามาที่ ไลน์ ของท่านนะครับ แล้วก็กดไปที่ไอ้ปุ่มเพิ่มเพื่อนด้านบน <coughs> ขออภัยนะครับ เสียงค่อนข้างหาย ปุ่มเพิ่มเพื่อนด้านบนนะครับ รูปคนบวกตรงเนี้ย แล้วก็กดตรง คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ อืม โอเค จิ้มไปเลยครับ คิว อาร์ Code แล้วก็กดมุมสี่เหลี่ยมด้านล่างนะนะครับ เลือกรูปอะครับ แล้วก็เลือกไอ้ คิว อาร์ Code ที่เรา แคปหน้าจอมาเมื่อกี้ หลังจากนั้นมันจะมีรหัส WiFi เด้งขึ้นมาตรงนี้ครับ ตรงนี้เลยเนาะ มันก็จะบอกว่าชื่อ WiFi อะไรที่เราทำการเชื่อมต่ออยู่ ในที่นี้ของผมก็เป็น เอ็น เอฟ Happy House นะครับ แล้วก็ส่วน password คืออะไรเนี่ย มันเป็นตัว P ตรงนี้ password นะครับ password ก็คือไอ้ตรงนี้เลย หนึ่งหนึ่งสอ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 ง ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นรหัสบ้านของผมนะครับ จริงๆวิธีการมันก็แค่นี้เลยนะ ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับผม ก็ลองไปทำตามกันดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครไม่มากก็น้อยเลยนะครับผม ใครที่ชื่นชอบคลิปเกี่ยวกับสาระน่ารู้เกี่ยวกับ ไอ ที ต่างๆเนี่ย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้เติบโตไปอย่างมั่นคงเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ